จากพรรคประชาธิปัตย์ ดีขอบคุณครับ
ได้อยู่นั่นเลย
สวัสดีครับน้องครับ สาธิตนะครับ มาฝากเบอร์2ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ฝากด้วยครับ สวัสดีครับมาหาเสียงของอาจารย์ครับ เบอร์2ครับเบอร์2
ครับผม
ทำอะไรครับซื้อของ
กรอบของอยู่
อ๋อ
แก่อยู่นี่
อ๋อ อะไรบ้างอ่ะ
อร่อยครับ
โอ้ตู้ ถ้าคิดงี้ก็ได้ก็ดีนะเพราะว่ามันไม่ได้เรื่องพิธามเรื่องโยวะเนี่ย ดอกคนไม่ใช่เรียกพรรคครับ
โอเคค่ะ
เรียกคนบ้านเราด้วยครับ
รู้ว่ารู้ว่า
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ครับผม
จัดการ
หมอไม่ออกนะ
อ๋อก็เดินอยู่ สั่งมันถึงได้มีการที่ไหนผม แล้วคนที่เยอะตอนนี้ ว่า ปีนี้ก็ถามลูก ตอนนี้ปีที่แล้วจำได้ไหม ตอนนี้ กำลังก่อสร้างถ้าของโค้ชเสร็จมันจะช่วย การอยู่ไหน
อ๋ออยู่ยางครับ
พยาง
ครับผม
ได้ นี่ทำงานนะรู้จักผมป่ะเนี่ย แล้วเป็นไงวันนี้ ผมมาฝากของประหยัด
อ๋อได้ครับได้ได้
เออ
ตอนนี้ไม่ค่อยมีคน เศรษฐกิจแบบนี้ครับ
อ๋อ
ดีอ่ะ
ไอตอนนั้นที่เขาให้ลงทะเบียนให้ช่วยมอเตอร์ไซค์ได้คนละ200
ก็ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ลงทะเบียนใช่ไหม
ครับผม ก็
การเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้เนี่ยนะครับก็เอา คุณสมบัติของแต่ละคนมาเปรียบเทียบกันนะครับ ผู้สมัครของเราเนี่ยคือคุณหมอบัญญัติมีความชัดเจนว่าเกิดที่นี่เรียนที่นี่นะครับแล้วก็เป็นหมอที่นี่ แล้วก็พัฒนาตัวเองมาเป็นสส3 สมัย การทำงานเป็นที่ประจักษ์ว่าก็อยู่พื้นที่แล้วก็รู้ปัญหาเข้าใจปัญหาไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ ที่สำคัญก็คือมีผลงานนะครับเมื่อวันก่อนเนี่ย เราคือท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรคือท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนและผม ซึ่งเป็นผู้ผลักดันทำให้เกิดอ่างเก็บน้ำคลองโพ อยู่ในที่ตั้งอยู่ในอำเภอเขาชะเมานะครับแล้วก็ การเก็บน้ำที่นั่นเนี่ยจะเกิดประโยชน์กับคนอำเภอแกลงทั้งอำเภอนะครับในอนาคต คนอำเภอแกลงนอกจากคนที่ทำธุรกิจนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวสวน ความมั่นคงทางด้านสวนเนี่ยก็คือการมีแหล่งน้ำที่จะสามารถทำให้พืช โดยเฉพาะทุเรียนเนี่ยนะครับได้มีการเจริญเติบโตแล้วก็ทำให้มีผลผลิตได้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณหมอบัญญัติก็เป็นคนได้ สะท้อนโครงการนี้นะครับผมในครม.ก็ช่วยให้รัฐมนตรีเกษตรได้อนุมัติงบประมาณมา แล้วก็จะก่อสร้างแล้วจะเสร็จภายใน 3 ปีนะครับรวมทั้งโรงพยาบาลแกลงเนี่ยผมเป็นผู้ผลักดัน แล้วก็ทำให้กระทรวงได้มีการพัฒนาโรงตึกอุบัติเหตุ 5 ชั้นนะครับรวมทั้งปัญหาต่างๆ ที่เราสามารถรวบรวมแล้วเราเข้าใจ เราทำงานเป็นทีมและรู้ปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องคุณสมบัติพวกนี้นะครับเทียบกับ คุณสมบัติคู่แข่งซึ่ง มาจากพรรคฝ่ายค้านร่วมกันนะครับ ซึ่งเราก็คงจะมีการทำงานร่วมกันในอนาคต อาจจะทำงานด้วยกันหรืออาจจะแบ่งงานกันทำ แต่ปัญหาที่เกิดก็คือว่าการคัดกรองคนเข้ามาเป็นผู้สมัครเนี่ยนะครับ ประชาชนก็มีความสงสัย แล้วก็เข้าใจว่าครั้งที่แล้วเนี่ย ก็ได้เลือกผู้สมัครพรรคก้าวไกลไปแล้วนะครับแล้วได้เป็นสสแต่บังเอิญว่าเขามีคุณสมบัติที่เป็นคุณสมบัติต้องห้าม เป็นที่สงสัยเพราะเขาเคยต้องโทษ จำคุกในคดีลักทรัพย์ ก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติต้องห้าม ครั้งนี้ก็ส่งผู้สมัครอีกท่านหนึ่งมา ซึ่งครั้งนี้ก็พบว่า ยังมีปัญหาเป็นข้อคำถามอยู่เหมือนกันนะครับ ในแง่ของการถูก แจ้งความดำเนินคดีใน เมื่อปี 62 นะครับตอนทำงานอยู่ เป็นคดียักยอก ถึงแม้ว่าจะมีการถอนฟ้องไปแล้วก็ตาม แต่ว่าความสงสัยในคุณภาพและพื้นฐานของคนที่จะมาเป็นตัวแทนคน รวมทั้งพอสมัครไปแล้วเนี่ย ก็พบประวัติเรื่องการยื่นภาษี การยื่นภาษีเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ขาดคุณสมบัติ ผู้สมัคร แต่เป็นการยื่นภาษีแบบไม่มีรายได้ แต่ปรากฏว่ามีข้อมูลทางโซเชียลมีเดีย ของเขาเองนะครับว่า เขาไปเป็นหุ้นส่วนในบริษัทที่มีทุนจดทะเบียน 5 ล้าน แล้วก็มีการซื้อหุ้นตรงนั้นเนี่ยไปแล้ว กว่า 4,900 กว่าหุ้นมีมูลค่าจำนวนมาก ถือหุ้นข้างมากของบริษัทนั้น สังคมเลยตั้งข้อสงสัยว่า แท้ที่จริงแล้วเนี่ยเป็นการยื่น แบบไม่มีรายได้เป็นเรื่องจริงหรือไม่นะครับหรือการ ไปมีหุ้นจำนวนมากเนี่ยเอารายได้มาจากไหนในการที่จะไปซื้อหุ้นตรงนั้น สังคมเลยเป็นข้อสงสัยว่าคุณภาพของคนที่พรรคก้าวไกลส่งมาเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นการถูกตั้งคำถาม แล้วมาเปรียบเทียบกับคุณสมบัติของเราของพรรคประชาธิปัตย์นะครับซึ่งเป็นคนที่นี่เรียนที่นี่แล้วก็มีความพร้อมคุณสมบัติไม่เคยด่างพร้อยไม่เคยถูกมีปัญหาอะไรนะเพราะนั้น รู้สึกว่าคนที่นี่เข้าใจมากขึ้นว่าถ้า ถึงแม้จะชอบพรรคไหนในระดับกลางพรรคก้าวไกลพรรคประชาธิปัตย์พรรคเพื่อไทยแต่ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีผู้สมัครเพียง3พรรคแต่อีกพรรคหนึ่งก็ยังไม่ปรากฏในการหาเสียงก็เป็นการช่วงชิงกัน2พรรคการเมือง
ก็ครับ ท่านจะจัดการ
ปกติเนี่ยผมคิดว่าการเลือกตั้งก็เวลาแข่งขันก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ผมขอเชิญชวนนะครับเพื่อ เราจะทำการเมืองสีขาวนะครับการเมืองสร้างสรรค์ และพรรคก้าวไกลก็เป็นพรรคคนรุ่นใหม่นะครับแล้วก็มีความคิด ในเชิงคนรุ่นใหม่เพราะนั้นเรามาหาเสียงอย่างสร้างสรรค์กันนะครับเราจะไม่สาดโคลนกันเราจะไม่ทำผิดกฎหมายเราจะไม่มีการซื้อเสียงนะครับสิ่งนี้นะครับจะเป็นต้นแบบที่ดีของการแข่งขันผมคิดว่าถ้าเราทำแบบนี้จนถึงการเลือกตั้งนะครับคนชนะ ให้กำลังใจคนแพ้นะครับ ส่วนคนแพ้นะครับก็ไปแสดงความยินดีกับผู้ชนะเพื่ออะไรเพื่อเป้าหมายที่สำคัญของเราก็คือว่าเราจะต้องไป ให้ผู้ชนะไปทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านเพิ่มอีกคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองไหนไปตรวจสอบรัฐบาลว่าสิ่งที่เขาหาเสียงกับประชาชนและรับปากกับประชาชนไว้สิ่งที่เขาเปลี่ยนคำพูดทำไมถึงเปลี่ยนเนี่ยเราจะมาร่วมกัน ให้ความรู้กับประชาชนในทางการเมืองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมขอเชิญชวนนะครับคุณพิธานะครับพรรคก้าวไกลเรามาหาเสียงกันอย่างสร้างสรรค์ครับแล้วก็จะทำให้เป็นการหาเสียงแบบการเมืองสีขาวก็คือไม่มีการทำผิดกฎหมายไม่สาดโคลนกันสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นที่เขต 3 จังหวัดระยองนะครับในการเลือกตั้งซ่อมวันที่ 10 กันยายนที่จะเกิดขึ้นนี้ขอเชิญชวนครับ